ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาณาจักรนิยายเสียง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คำสัญญาของนักรบ บทที่ 405 สถานการณ์ ฐานการเพาะปลูกในปัจจุบันของจินหยางเป็นจุดสุดยอดของระดับที่ 3 ของขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงและนักรบทั่วไปที่ต่ำกว่าระดับที่ 5 ของอาณาจักรจิตวิญญาณที่แท้จริงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย เขาเป็นคนเลวทรามมากและเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ปากของเขามีชีวิตอยู่ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะตัดศีรษะผู้คนทั้งหมดจากเกาะเฟิงหลิงครั้งสุดท้ายที่ซูโม่ทำร้ายเขาอย่างรุนแรงซึ่งทำให้เขาเสียโอกาสในการเข้าร่วมในการประกวดร้อยยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้เขาไม่พอใจ นอกจากนี้สำนักหลี่หยางและเกาะเฟิงหลิงนั้นไม่เข้ากันมานานแล้วและทั้งสองสำนักมักจะขัดแย้งกัน ดังนั้นคราวนี้สำนักหลี่หยางตั้งใจที่จะทำลายเกาะเฟิงหลิงอย่างสมบูรณ์ ค่ะ บูมบูมบูม การต่อสู้ระหว่างขุมพลังแห่งอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงเป็นฉากที่น่าตกใจรังสีของแสงทุกชนิดมีสีสันและความผันผวนของสาระสำคัญที่แท้จริงได้แผ่กระจายไปทั่วหลายร้อยไมล์ บางครั้งผู้คนก็ล้มลงและศพก็ตกลงมาจากฟากฟ้า บูม ผู้เฒ่าเหวยถอยห่างออกไปหลายพันเมตรด้วยการระเบิดอย่างแรงทันทีเขาก็รีบหยิบยันหยกสื่อสารออกมาและส่งข้อความ ผู้เฒ่าเหวยรู้ดีว่าเกาะเฟิงหลิงในปัจจุบันไม่อาจหนีความโชคร้ายได้ หยันตู้ปรมาจารย์แห่งเกาะเฟิงหลิงได้พบกับผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักหลี่หยางฮั่วซานเหรินทั้งคู่อยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตแรกของอาณาจักรดาวที่แท้จริง จินหยานปรมาจารย์สำนักหลี่หยางต่อสู้กับผู้อาวุโสชิงผิงจือ เขาฟาดคลื่นเพลิงก้าวสวรรค์ มือของจินหยานเปลือยด้วยดาบขนาดใหญ่ที่มีความยาว10 ฟุตด้วยคลื่นของดาบไฟคลื่นทั่วท้องฟ้าก็รัดคอไปที่ชิงผิงจือ แตก ชิงผิงจือส่งเสียงคำรามฝ่ามือของเขาเหยียดออกและรอยฝ่ามือก็ท่วมท้นหันหน้าเข้าหาคลื่นไฟบนท้องฟ้า บูม การระเบิดครั้งใหญ่ทำให้แผ่นดินแตกเป็นเสียงทำให้อาคารบางหลังบนเกาะเฟิงหลิงเบื้องล่างพังถล่ม ความแข็งแกร่งของจินหยานนั้นเทียบได้กับชิงผิงจือและทั้งสองก็ต่อสู้กันอย่างเมามัน สาวกเกาะเฟิงหลิงจำนวนมากมองไปที่การต่อสู้บนท้องฟ้าด้วยใบหน้าซีดผู้อาวุโสหยานตู้แห่งเกาะและไท่ชางผู้เฒ่าชิงผิงจือเป็นกุญแจสู่ชัยชนะของการต่อสู้ครั้งนี้หากทั้งสองพ่ายแพ้ เกาะเฟิงหลิงจะไม่สามารถหลบหนีจากภัยพิบัติได้วันนี้ หลายคนได้ตัดสินใจอย่างลับๆว่าเมื่อเจ้าของเกาะและผู้เฒ่าไท่ซ่างพ่ายแพ้พวกเขาจะหนีไปทันทีหรือกลับไปที่สำนักลี่หยาง ชายชุดดำที่ชื่อเสวียทานยืนขึ้นอย่างภาคภูมิใจในความว่างเปล่าแบกมือของเขาไว้บนหลังของเขาและไม่ได้ตั้งใจจะเคลื่อนไหวในตอนนี้ หากมีบางอย่างที่สำนักลี่หยางสามารถแก้ไขได้เขาก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆหากสำนักลี่หยางไม่สามารถแก้ปัญหาได้มันก็ยังไม่สายเกินไปที่เขาจะลงมือทำห่างจากเกาะเฟิงหลิงมากกว่า100ไมล์กลุ่มของบุคคลที่มีอำนาจยืนอยู่เหนือเมฆมองไปในทิศทางของเกาะเฟิงหลิงจากระยะไกล ที่ศีรษะมีคนสองคนคนหนึ่งเป็นนักดาบวัยกลางคนที่มีดาบยาวอยู่บนหลังและอีกคนสวมกระโปรงสีม่วงสองคนนี้เป็นหัวหน้าสำนักของเทียนเจี้ยนเหมินหมินและหัวหน้าสำนักเทียนหวน หยุนชานจากสำนักลี่หยางหลบภายในวิหารเชียหลัวและโจมตีเกาะเฟิงหลิงเราจะจัดการกับมันอย่างไร ลู่เมขมวดคิ้วเล็กน้อยและถามนักดาบวัยกลางคน รอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น นักดาบวัยกลางคนถอนหายใจและกล่าวว่ามันไม่ง่ายเลยที่วังเฉียหลัวจะทำลายกองกำลังหลักทั้ง6ในฮงอยู่พวกเขากำลังวางแผนที่จะยอมจำนนต่อกองกำลังของแคว้นหยานหนานของเรา อีกทางหนึ่งยังมีหลายคนยืนอยู่เหนือเมฆทุกคนสวมเสื้อคลุมงูหลามมีออร่าพิเศษหนึ่งในนั้นสวมมงกุฎบนเขาหัวหน้าเขาเป็นราชา ในหมู่พวกเขามีชายหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อเหลาเขาคือหลัวเฉียนฟาน ในเวลานี้ออร่าของหลัวเฉียนเฟียนฟานค่อนข้างแข็งแกร่งและเขาเป็นอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริง ท่านพ่อพวกเราควรทำอย่างไร หลัวเฉียนฟานถามด้วยท่าทางเคร่งขรึมมองไปทางเกาะเฟิงหลิง ในขณะนี้หลัวเฉียนฟานรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยราชวงศ์เทียนหยวนเดิมเป็นหุ่นเชิดที่ได้รับการสนับสนุนจากสี่สำนักหลักแม้ว่าจะเป็นชื่อราชวงศ์ของอาณาจักรเทียนหยวนแต่ก็ถูกควบคุมโดยสี่สำนักหลัก ดังนั้นตลอด 200-300 ปีที่ผ่านมาราชวงศ์จึงคิดที่จะต่อต้านสำนักหลักทั้งสี่เพื่อจะควบคุมอาณาจักรเทียนหยวนอย่างแท้จริง หลังจากหลายร้อยปีของการพัฒนาอย่างลับๆความแข็งแกร่งที่แท้จริงของราชวงศ์ในปัจจุบันก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าสำนักหลักสี่สำนักใดๆแม้ว่าจะเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งแต่ราชวงศ์ก็มีอยู่แล้ว2 คน และในฐานะผู้มีความสามารถสูงสุดในราชวงศ์มาหลายร้อยปีอัจฉริยะที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ถึงขั้นที่4ของระดับปฐพีเพื่อที่จะไม่ปลุกเร้าความตื่นตัวของสี่สำนักหลักเขาไม่เพียงแต่ต้องซ่อนความสามารถของเขาไว้แต่ถึงกับเปลี่ยนชื่อเป็นลูกชายของตระกูลหลัว ตอนนี้ความแข็งแกร่งของราชวงศ์ก็แข็งแกร่งพอแล้วและเมื่อมันกำลังจะเริ่มต้นบางอย่างเช่นวังเฉียหลัวก็เกิดขึ้น13 วังในเฉียหลัวไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถโต้แย้งได้แม้ว่าพลังของวังในเฉียหลัวส่วนใหญ่จะอยู่ในหยานไปแต่หยานหนานยังมีหางเสือย่อย หางเสือเลือดแดงจุดประสงค์ของหางเสือเลือดแดงคือการพิชิตแคว้นทางใต้กองกำลังหลักทั้งหมดถูกปราบแล้วและก่อเฟิงหลิงก็เป็นเพียงตัวอย่างทั่วไปที่พวกเขาใช้เพื่อขัดขวางพวกเขา ชายวัยกลางคนสวมมงกุฎถอนหายใจ ราชวงศ์ของเราสามารถอยู่เฉยๆได้ ยังโชคดีราชวงศ์ของเราเป็นเพียงสมาชิกของสำนักหลักสี่สำนักในโลกภายนอกมันเป็นแค่หุ่นเชิดไม่น่ามีอันตรายมากนัก ชายวัยกลางคนมองที่หลัวเฉียนฟานและกล่าวว่า13เจ้ามีพรสวรรค์ที่สุดในบรรดาเจ้าชายอย่าปล่อยให้ความคาดหวังของพ่อลดลง หลัวเฉียนฟานได้ยินคำพูดอย่างหนักพยักหน้าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือองค์ชายที่13ของอาณาจักรกัวในวันนี้และบุคคลที่รู้จักตัวตนของเขาจริงๆน้อยกว่า2มือ และชายวัยกลางคนที่สวมมงกุฎนี้คือพ่อของหลัวเฉียนฟานซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเห็นว่าก่อเฟิงหลิงอยู่ท่ามกลางความเป็นและความตายจิตใจของหลัวเฉียนฟานก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงซูโม่เด็กชายที่พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า การแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ของก่อเฟิงหลิงกวาดสาวกสำนักเทียนหมิงและได้รับรางวัลที่1ในการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ เมืองหวังเฉิงอยู่ในเวทีสี่ทะเลชนะ150 ครั้งติดต่อกันทำให้มีชื่อเสียงในอาณาจักรเทียนหยวน ในการคัดเลือก100พรสวรรค์แห่งเทียนเจี้ยนเหมินจินหยาง1ใน4วีรบุรุษของเทียนหยันตุกโจมตีอย่างหนัก ดูเหมือนไม่มีอะไรดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมแพ้หากเขาไม่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวจนตายนอกจากการแข่งขันร้อยยิ่งใหญ่แล้วซูโม่ยังเป็นคนโต้กลับกวาดล้างเหล่าอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ทั้งหมดและขึ้นสู่จุดสูงสุดของหนุ่มๆแห่งฮงหยู ในการแข่งขันร้อยมหาราชชื่อของซูโม่กระจายไปทั่วโลกเขย่าฮงหยูแทบไม่มีใครรู้เรื่องนี้ เมื่อนึกถึงการท้าทายของซูโม่หลัวเฉียนฟานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ท่านพ่อข้ายังหวังว่าเจ้าจะสามารถช่วยก่อเฟิงหลิงได้13เจ้าเกิดมาฉลาดและมั่นคงในการทำงานมากขึ้นทำไมเจ้าคิดอย่างนั้นครั้งนี้ข้าไม่รู้สถานการณ์ จักรพรรดิเทียนหยวนตกตะลึงเมื่อได้ยินพระวจนะคิ้วขมวดเล็กน้อยและตรัสว่าหากราชวงศ์ของข้าเคลื่อนไหวความแข็งแกร่งจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนโดยสมบูรณ์ซึ่งจะผลักดันเราไปสู่สถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง แต่หลัวเฉียนฟานได้ยินคำพูดนั้นอยู่พักหนึ่งแน่นอนว่าเขารู้ความจริงหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหลัวเฉียนฟานก็พูดอีกครั้งว่าพรสวรรค์ของซูโม่ช่างน่ากลัวจริงๆและโอกาสในอนาคตของเขานั้นไร้ขีดจำกัด จักรพรรดิเทียนอยู่พยักหน้าโดยไม่ปฏิเสธและกล่าวว่า13ข้าเข้าใจสิ่งที่เจ้าหมายถึงเจ้าเพียงแค่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก่อนที่ซูโม่จะโตเต็มที่และเจ้าสามารถยืมพลังเขาในอนาคต หลัวเฉียนฟานพยักหน้า อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงในอนาคตเท่านั้นว่าซูโม่จะโตได้หรือไม่นั้นยังไม่ทราบถ้าซูโม่เป็นศัตรูของวิหารเชียหลัววิหารเชียหลัวจะไม่มีวันปล่อยให้เขาเติบโตขึ้น จักรพรรดิเทียนหยวนส่ายหัวเขาเสริมดังนั้นเราไม่สามารถทำให้ราชวงศ์ทั้งหมดตกอยู่ในอันตรายเพราะอัจฉริยะที่ยังไม่โต หลัวเฉียนฟานถอนหายใจอย่างลับๆเมื่อเขาได้ยินคำพูดนี้เขาจะไม่เข้าใจความจริงนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามเขามีความรู้สึกว่าซูโม่จะไม่มีวันล้มง่ายๆทุกครั้งที่บุคคลนี้สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้เขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้ร้ายที่ไม่มีใครเทียบได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันการต่อสู้บนเกาะเฟิงหลิงก็เปลี่ยนไปในที่สุด บทที่ 406 ส่ง ซูโม่บินอยู่เหนือเมฆลมพัดไปและร่างกายของเขากลายเป็นรุ้งยาวทะลุอากาศและมีการระเบิดของโซนิกบูม ไม่นานนักซูโม่จะออกจากอาณาจักรต้าชิงและเข้าสู่อาณาจักรเทียนหยวน ซูโม่กังวลอย่างมากและเมื่อพิจารณาจากน้ำเสียงของผู้เฒ่าเหวยต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเกาะเฟิงหลิงและมันต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญมิฉะนั้นผู้อาวุโสเหวยจะปล่อยให้เขาออกจากฮงอยู่ในทันทีไม่ได้ ซูโม่เดาว่าเป็นไปได้ที่วิหารเชียหลัวจะโจมตีเกาะเฟิงหลิงท้ายที่สุดนอกจากวิหารเชียหลัวแล้วซูโม่นึกไม่ออกถึงอันตรายใดๆในเกาะเฟิงหลิงหรือไม่ เร็ว เร็ว ซูโม่พยายามเร่งความเร็วอย่างเต็มที่ความเร็วถึงขีดจำกัดแล้วแต่เขาก็ยังช้าเกินไป เขาไม่กล้ารอช้าเลยผู้เฒ่าเหวยหวังหุยหนิวเสี่ยวหูและคนอื่นๆทั้งหมดอยู่ที่เกาะเฟิงหลิงคนเหล่านี้เป็นคนที่เขาห่วงใยและซูโม่ไม่ต้องการให้พวกเขาเดือดร้อน ระหว่างเดินทางหัวใจของซูโม่ก็ขยับโดยคิดถึงงูสีม่วงที่เขาเพิ่งฟักออกมา ทันทีที่ซูโม่ตบถุงสัตว์วิญญาณและปล่อยงูสีม่วงทันที ฟ่อ ฟ่อ ทันทีที่งูสีม่วงปรากฏขึ้นมันก็พ่นจดหมายงูถึงซูโม่อย่างมีความสุข เสี่ยวป้าเร็วเข้า ซูโม่ขยับและยืนบนร่างของเสี่ยวป้า นำทางเสี่ยวป้าไปในทิศทาง เสี่ยวป้าเปล่งเสียงร้องออกมาทันใดนั้นก็กางปีกอ้วนบนหลังของเขาทันใดนั้นก็กลายเป็นสายฟ้าสีม่วงเจาะทะลุช่องว่างและไปที่กอเฟิงหลิง เยี่ยม ซูโม่ดีใจมากความเร็วของเสี่ยวป้านั้นเร็วมากเร็วกว่าเขาอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง เสี่ยวป้าเป็นอสูรในสมัยโบราณมีแนวโน้มที่จะเป็นมังกรและงูบินแปดปีกที่ลือกันว่าตอนนี้เป็นอสูรระดับสูงสุดระดับ3ที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับศิลปินศิลปะการต่อสู้จุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณที่แท้จริงและเป็นเรื่องปกติที่จะเร็วขึ้นกว่าซูโม่ เสียงลมพัดอย่างต่อเนื่องกรีดร้องอย่างรุนแรงหนึ่งคนกับสัตว์ร้ายหนึ่งตัวกวาดผ่านเมฆและรีบไปที่เกาะเฟิงหลิง บนเกาะเฟิงหลิงสงครามยังคงดำเนินต่อไป ไม่ว่าจะเป็นผู้แข็งแกร่งของสำนักลี่หยางหรือความแข็งแกร่งของเกาะเฟิงหลิงผู้คนหลายร้อยคนล้มลงและฉากนั้นช่างน่าเศร้าอย่างยิ่ง จินหยานหัวหน้าสำนักลี่หยางและผู้อาวุโสไท่ชางเหลียนฮั่วซานเหรินยังคงต่อสู้กับหยันตู้และชิงผิงจือจุดแข็งของพวกเขาไม่แตกต่างกันมากนักและเป็นการยากที่จะบอกผู้ชนะในช่วงเวลาสั้นๆในเวลานี้ชายชุดดำผู้เฒ่าเสวียทานซึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวในที่สุดก็แสดงสีหน้าไม่อดทน ผู้อาวุโสเสวียทานส่ายหัวและกลายเป็นแสงสีเลือดในทันทีรีบวิ่งไปที่หยันตู้ กรงเล็บเทวะเลือด ผู้อาวุโสเสวียทานเหยียดฝ่ามือออกราวกับกรงเล็บผีและคว้ามันไปทางหยันตู้ กรงเล็บตัวหนึ่งถูกดึงออกมาเลือดพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้ามันร้องไห้และกรงเล็บผีที่น่าสะพรึงกลัวก็คว้าหัวหยันตู้ ไว้ อะไรนะฐานการเพาะปลูกระดับสูงสุดระดับ2ของอาณาจักรดาวที่แท้จริง ทันทีที่ผู้อาวุโสเสวียทานเคลื่อนไหวทุกคนบนเกาะเฟิงหลิงก็ตกใจ ก่อนหน้านี้แม้ว่าผู้อาวุโสเสวียทานจะแสดงให้เห็นถึงรัศมีของอาณาจักรดาวที่แท้จริงทุกคนคิดว่าเขาเป็นฐานการเพาะปลูกระดับแรกของอาณาจักรดาวที่แท้จริง ไม่จริง ใบหน้าของหยานตู้เปลี่ยนไปอย่างมากและเขาก็หวาดกลัวในขณะนี้เขาต่อต้านการโจมตีของเหลียนฮัวซานเหรินและเขาไม่มีพลังงานที่จะต้านทานกรงเล็บอันทรงพลังของผู้อาวุโสเสวียทาน หยานตู้แผดเสียงหมัดของเขาออกมาและเขาก็ต่อยเหลียนฮัวซานและผู้อาวุโสเสวียทานตามลำดับในขณะเดียวกันร่างของเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว บูม ผู้เฒ่าเสวียทานมีระดับการฝึกฝนในระดับสูงและกรงเล็บเทพโลหิตก็มีพลังมหาศาลมันไม่ใช่สิ่งที่หยันตู้สามารถต้านทานได้เลยความแข็งแกร่งของหมัดของหยันตู้ถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยกรงเล็บเดียว ทันทีหลังจากนั้นกรงเล็บโลหิตเทพก็โจมตีหยันตู้โดยตรง ความเร็วของการล่าถอยด้วยความรุนแรงของหยันตู้เทียบได้กับความเร็วในการโจมตีของกรงเล็บโลหิตเทพและเขาก็ถูกกรงเล็บโลหิตเทพโจมตีทันที อะไร ด้วยเสียงกรีดร้องเลือดไหลหนองหน้าอกของหยันตู้ก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆและเลือดก็พุ่งออกจากปากของเขา โชคดีที่กรงเล็บเทวโลหิตถูกหมัดของหยันตู้กินนอกจากความต้านทานของการปกป้องร่างกายแล้วพลังโจมตีของกรงเล็บเทวโลหิตยังน้อยกว่าครึ่งและหยันตู้ไม่ได้ถูกฉีกด้วยกรงเล็บ ร่างกายของหยันตู้ถอยกลับอย่างรวดเร็วร่างสูงของเขาแกว่งไปมาครู่หนึ่งเลือดพุ่งออกจากปากของเขาเลือดไหลออกจากหน้าอกของเขาเนื้อและเลือดในหน้าอกของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆและแม้แต่อวัยวะภายในของเขาก็ถูกเปิดเผยยากที่จะอยู่รอด แม้ว่าหยันตู้จะเป็นเจ้าแห่งโลกแห่งดวงดาวที่แท้จริงเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอาการบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้และโดยพื้นฐานแล้วเขาสูญเสียพลังการต่อสู้ไปครึ่งหนึ่ง นี่ เป็นไปได้ยังไง จบแล้ว ทุกคนจากเกาะเฟิงหลิงตกใจและเจ้าของเกาะหยันตู้ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นต้นไม้ต้นเดียวจะรองรับผู้สูงสุดไม่ได้พี่คนเดียว นอกจากนี้ผู้เฒ่าเสวียทานของวิหารเชียหลัวยังเป็นระดับการบ่มเพาะสูงสุดของระดับที่2ของอาณาจักรดาวที่แท้จริงแม้ว่าหยันตู้จะไม่ได้รับบาดเจ็บเกาะเฟิงหลิงก็ไม่สามารถต้านทานคู่ต่อสู้ได้ ทุกคนหยุดต่อสู้ทุกคนในเกาะเฟิงหลิงหน้าซีดและคนที่แข็งแกร่งของสำนักลี่หยางก็แสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา ฮึม ผู้เฒ่าเสวียทานแสดงร่องรอยดูถูกบนใบหน้าของเขาเหลือบมองหยานตู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นมองไปรอบๆผู้คนที่แข็งแกร่งของเฟิงหลิงและพูดอย่างเย็นชา เจ้าจะยอมจำนนต่อวิหารเชียหลัวของข้า เจ้าหลีกเลี่ยงได้มิฉะนั้นข้าจะฆ่าอย่างไร้ความปราณี ร่างกายของผู้อาวุโสเสวียทานเต็มไปด้วยเลือดและหายใจไม่ออกและคำพูดของซานเหรินทำให้หัวใจของก่อเฟิงหลิงทั้งหมดรู้สึกหนาวสั่น ต่อให้ข้าตายข้าก็จะไม่ยอมแพ้ต่อกองกำลังปีศาจอย่างเชียหลัวของเจ้า ผู้อาวุโสประตูชั้นในจากก่อเฟิงหลิงตะโกน งั้นก็ไปตายซะ แสงเลือดส่องประกายในดวงตาของผู้เฒ่าเสวียทานและเขาก็ใช้กรงเล็บทันใดนั้นเลือดก็ไหลรินและผู้อาวุโสของประตูชั้นในของก่อเฟิงหลิงที่มีระดับเพียง6เท่านั้นวิญญาณแท้จริงตายอย่างกระทันหันโดยไม่มีศพ ฟอ ทุกคนสูดอากาศเย็นและเหงื่อออกครู่หนึ่ง หยันตู้ให้โอกาสเจ้ายอมจำนนหรือตาย ผู้เฒ่าเสวียทานมองหยันตู้ด้วยน้ำเสียงที่ไม่แยแส ผู้เฒ่าเสวียทานเดิมวางแผนที่จะทำลายเกาะเฟิงหลิงแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจอีกครั้งและเป็นประโยชน์มากกว่าสำหรับวิหารเชียหลัวที่จะปราบคนเหล่านี้ พี่เสวียทานเป็นผู้อาวุโสของวังโลหิตแดงของวิหารเชียหลัวคำสั่งที่ให้ไว้ข้างต้นคือให้หางเสือวังโลหิตแดงปราบเจ้านายบางคนในดินแดนหยานหนาน ท้ายที่สุดมีผู้บาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วนในการต่อสู้ระหว่างวิหารเชียหลัวและกองกำลังหลักทั้ง6กองกำลังและยังจำเป็นต้องรวบรวมคนบางส่วนเพื่อเป็นอาหารสัตว์ด้วยปืนใหญ่ ใบหน้าของหยันตู้เปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดคิ้วของหยันตู้มีรอยย่นลึกๆแม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่เป็นเวลานานและซัวหยวนไม่ได้มีเวลาหลายปีแต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะตาย ความคิดของหยันตู้เปลี่ยนไปและถ้าเขาอยู่ในวิหารเชียหลัวก็อาจมีโอกาส วิหารเชียหลัวเป็นพลังที่แข็งแกร่งกว่าเกาะเฟิงหลิงนับไม่ถ้วนมีการฝึกฝนที่ลึกซึ้งและสมบัติอัจฉริยะมากมายที่ไม่สามารถเทียบได้กับเกาะเฟิงหลิงถ้าเขาสามารถพึ่งพาวิหารเชียหลัวเพื่อปรับปรุงระดับการเพาะปลูกของเขาอีกครั้งเขาจะเป็นเพิ่มขึ้นได้ โชหยวน สิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เขาประสบความสูญเสียอย่างหนักและถ้าเขาไม่เชื่อฟังเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ตกลงข้ายินดีที่จะส่งไปยังพระราชวังเชียหลัว หลังจากชาวจิ้งหยันตู้กัดฟันของเขา